จากบริษัทรายชื่อที่มีกำไร สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ สู่กำไร สี่ร้อยหกสิบสองจุดห้า ล้านบาท เจาะกลยุทธ์เปลี่ยนเกมของ Sabina ครับ ความจริงที่น่าตกใจเบื้องหลังแบรนด์ชุดชั้นในอันดับหนึ่งของไทย คุณรู้ไหมครับว่า Sabina หรือแบรนด์ชุดชั้นในที่ผู้หญิงไทยเนี่ยรู้จักกันดีในวันนี้ เคยเป็นเพียงแค่ผู้รับจ้างผลิตหรือว่า โอ อี เอ็ม ให้กับแบรนด์ต่างชาติครับ แม้จะมียอดขายมหาศาลกว่า สามพัน ล้านบาท แต่กำไรสุทธิกลับเหลือเพียงแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะว่าผู้รับจ้างเนี่ยก็ต้องทำตามเงื่อนไขของผู้ว่าจ้าง ไม่งั้นก็ไม่ได้งาน แทบทำให้ไม่เหลือกำไร และยังต้องแบกรับต้นทุนในการขยายโรงงานเองอีกครับ และเนี่ยครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่า พวกเขาสามารถพลิกธุรกิจได้ยังไง แม้ในช่วงเวลาที่วิกฤต รุนแรงที่สุดครับ ความฝันที่ยิ่งใหญ่แต่ก็ดูเหมือนจะเอื้อมไม่ถึงครับ ผู้บริหารของ Sabina นะครับก็ได้วาดฝันอนาคตที่ยิ่งใหญ่ไว้ ว่าอยากจะสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ด้วยนวัตกรรม เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น มีความมั่นใจในทุกวัน ซึ่งเป้าหมายเนี่ยก็มาพร้อมกับภารกิจในการที่จะไปเป็นแบรนด์ชุดชั้นในอันดับหนึ่งของประเทศไทย แต่ในยุคที่การแข่งขันดุเดือดขนาดนี้ความฝันเนี่ยครับจะสำเร็จได้จริงๆหรอ เมื่อวิกฤตรุมเร้าจากทุกทิศทุกทาง เมื่อชีวิตสู้กลับ และเป็นสถานการณ์ที่ไม่ง่ายเลยครับสำหรับ Sabina ในช่วงสมัยที่ยังเป็นบริษัทรับจ้างผลิตหรือ โอ อี เอ็ม อยู่เนี่ยครับ พวกเขาได้กำไรต่ำมาก แถมค่าเงินบาทก็แข็งขึ้น ค่าแรงก็ดันสูงขึ้นอีก และที่แย่ที่สุดก็คือว่าเขาดันอยู่ในช่วงของน้ำท่วมใหญ่ในปี สองห้าห้าสี่ ด้วย ที่ทำลายระบบการผลิตและสูญเงินไปมหาศาล บททดสอบที่แสนสาหัสยังไม่จบครับ ดำเนินมาต่อเนื่องจนถึงจุดพีคสุดในปี สองห้าหกสี่ ตอนที่โควิด สิบเก้า เนี่ยระบาดไปทั่วโลก ยอดขายหน้าร้านหายวับ พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนทันทีครับ ความเชื่อมั่นหาย สต็อกค้าง ลูกค้าเนี่ยก็ไม่กล้าเดินห้าง แต่ว่าในหลายๆวิกฤตจะมีบริษัทมากมายที่ต้องถอยและล้มหายตายจากไปจากช่วงนี้ครับ แต่ Sabina ครับเลือกที่จะทุบหม้อข้าวและตัดสินใจลุยในทิศทางที่ต่างออกไปจากเดิมครับ เส้นทางของ Sabina ครับ จุดเปลี่ยนที่พลิกโฉมทั้งบริษัท เริ่มจากการตัดสินใจสำคัญก้าวแรกที่เปลี่ยนทุกอย่างไปจาก โอ อี เอ็ม สู่แบรนด์ตัวเองครับ ในปี สองห้าสี่เก้า นะครับ Sabina ได้ทำการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ครั้งสำคัญเลยครับ ก็คือการหยุดเป็นผู้รับจ้างผลิต และเริ่มที่จะสร้างแบรนด์ของตัวเอง เพื่อเจาะตลาดในประเทศครับ แต่การตัดสินใจครั้งนี้ครับไม่ง่ายเลย เพราะต้องเสียลูกค้าเก่าที่ให้รายได้ที่มั่นคง เพื่อแลกกับการที่ตัวเขาเนี่ยจะได้เล่นในกฎของตัวเองครับ ค้นหาจุดแตกต่างเพื่อสร้างนวัตกรรมครับ เมื่อเริ่มทำแบรนด์ของตัวเอง พวกเขาไม่ได้เริ่มแข่งในตลาดทั่วไปนะครับ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยเริ่มที่จะมองหาโอกาสในตลาดเฉพาะกลุ่มก่อนครับ หรือ niche market ตลาดที่ยังไม่เคยมีใครสนใจมาก่อน จึงเกิดมาเป็นผลิตภัณฑ์ซีรีส์หนึ่งขึ้นมาครับ ก็คือ Doom Doom ชุดชั้นในเสริมฟองน้ำหนาพิเศษสำหรับสาวอกเล็กโดยเฉพาะ ซึ่งตัวนี้ครับกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ Sabina เนี่ยเริ่มกลายมาเป็นผู้นำและเกิดภาพจำของผู้บริโภคในตลาดนี้ได้ จนค่อยๆขยายไปยังกลุ่มลูกค้ากลุ่มอื่นเรื่อยๆครับ และจากนั้นเนี่ยเขาก็ทำการรีดศักยภาพเพื่อปรับปรุงกระบวนการธุรกิจด้วยแนวคิดของ Lean ครับ พอทำไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ Sabina เองอ่ะก็ฉุกคิดถึงเรื่องของต้นทุนกับความสูญเปล่าที่เกิดขึ้นครับ ซึ่งปัญหาเนี่ยครับเป็นตัวการที่ทำให้ตัวของกำไรเนี่ยมันต่ำครับ และที่มาของปัญหาเนี่ยครับก็เลยเป็นการนำเอาแนวคิด Lean มาใช้ในปี สองห้าสี่ ครับ เพื่อปรับปรุงกระบวนการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือจะเรียกว่าการทำ business process improvement ครับทำเนี่ยตั้งแต่ขั้นตอนในการเย็บผ้าไปจนถึงทั้งลายการผลิต ซึ่งสิ่งนี้ครับช่วยลดต้นทุนพนักงาน แต่ก็เพิ่มผลลัพธ์ในการผลิตได้มหาศาลเลยครับ จนปี หกสิบ ครับ พวกเขาเนี่ยได้ลงทุนสร้างโรงงานผลิตฟองน้ำขึ้นรูปเอง เพื่อลดต้นทุนอีกเหมือนกันครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ทันต่อความต้องการของตลาดที่มากขึ้นด้วยครับ ซึ่งทำให้เห็นว่าก่อนที่เราเนี่ยจะไปหาท่าใหม่ๆ เราเองเนี่ยครับสามารถเพิ่มกำไรให้กับธุรกิจด้วยวิธีการที่ง่ายกว่านั้นได้ และเกิดผลลัพธ์ที่เห็นผลมากไม่แพ้กันครับ จากการแค่ทำให้ตัวเองเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น และเป็นการทำให้ธุรกิจเนี่ยมีฐานภายในที่มั่นคงครับ เพื่อที่จะรองรับการเติบโตอีกมากในอนาคตด้วย ก็คือการปรับปรุงกระบวนการครับ ตอนที่โควิดเนี่ยเริ่มถาโถมเข้ามา ตัวของบริษัทเองเนี่ยก็ได้ตัดสินใจปฏิวัติตัวของธุรกิจครับ ด้วยการเอาเทคโนโลยีเข้ามาเป็นจุดกระโดด หรือการทำ digitaltransformation อย่างเต็มรูปแบบครับ เริ่มในเรื่องที่จำเป็นที่สุดครับ ก็คือเรื่องของระบบจัดการภายใน ซึ่ง Sabina เนี่ยได้มีการลงทุนในการพัฒนาซอฟต์แวร์บริหารธุรกิจภายในของตัวเองครับ ที่เชื่อมโยงข้อมูลระหว่างโรงงานแต่ละหน่วยงานต่างๆเนี่ยแบบเรียลไทม์ครับ เพื่อผลผลิตและก็การผลิตเนี่ยที่แม่นยำรวดเร็วตรวจเช็คได้ รู้ว่าปัญหาเนี่ยอยู่ตรงไหนได้ทันท่วงทีครับ ต่อมาเนี่ยก็คือไปพัฒนาต่อในเรื่องของการขายครับ โดยเริ่มจากการใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ แล้วก็ระบบอีคอมเมิร์ซต่างๆ ในการขายสินค้าครับ จากเดิมเนี่ยที่เป็นเป็นแค่ออฟไลน์เฉยๆ คราวนี้ครับเริ่มที่จะเป็นออนไลน์ที่มากขึ้นแล้ว รวมถึงพัฒนาระบบที่ช่วยในการจัดการข้อมูลการขายด้วยครับ แล้วก็สำคัญครับ เมื่อเรามีข้อมูลที่เป็นดิจิทัลแล้วอยู่บนระบบแล้วเนี่ย เราก็ต้องเอาข้อมูลมาทำให้เกิดประโยชน์ครับ ก็คือเป็นเรื่องของ Big Data Analysis ครับ การนำข้อมูลขนาดใหญ่ที่มีมากมายเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ วิเคราะห์เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการวางแผนธุรกิจ แล้วก็วิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภค เพื่อออกสินค้าใหม่ๆให้ถูกทางด้วยครับ และอีกอย่างหนึ่งครับที่เป็นระบบสำคัญมากๆที่ Sabina เนี่ยได้พัฒนาก็คือเรื่องของระบบสต็อกรวมศูนย์ครับ เปลี่ยนจากการที่แต่ละร้านเนี่ยจะต้องสั่งของแยกกันมาเป็นระบบกลางครับที่ทุกร้านเนี่ยเห็นสต็อกเดียวกัน ลูกค้าเองก็สามารถลองของที่หน้าร้าน แต่สั่งซื้อผ่านออนไลน์ หรือสั่งซื้อของเนี่ยที่ไม่มีหน้าร้านที่ทำให้ทีมงานเนี่ยจัดการได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ซึ่งกลยุทธ์ต่างๆของ Sabina เนี่ยครับที่ Sabina ได้ลุยทำมาแต่ละอย่างครับ มันทำให้ Sabina เนี่ยเติบโตขึ้นมาก พอมาถึงตรงนี้ครับเลยมีคำถามว่าธุรกิจของทุกท่านเนี่ยเคยเจอแบบ Sabina หรือเปล่า แล้วแก้กันยังไงครับ ถอดรหัสหลักการครับที่ขับเคลื่อนความสำเร็จของ Sabina Sabina เนี่ยจะสำเร็จไม่ได้เลยครับ ถ้าไม่ได้มีหลักการที่ทำให้คนในองค์กรเนี่ยยึดถืออย่างชัดเจนครับ จนออกมาเป็นแผนการหรือกลยุทธ์ที่สามารถพลิกธุรกิจได้ครับ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ชัดเจนของ Sabina เลยก็คือแบรนด์ ดี เอ็น เอ ครับ Sabina เนี่ยมีแบรนด์ ดี เอ ที่ชัดเจนครับ ก็คือ เอส บี เอ็น ครับ หรือเขาโฟกัสเรื่องของ sustainability ครับ ก็คือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม better life ก็คือยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้บริโภค กับสุดท้ายครับ N เนี่ยก็คือ new innovation นวัตกรรมที่ทันสมัยตลอดเวลา รวมถึงเปลี่ยน mindset องค์กรครับให้เป็น data driven organization ด้วยครับ ก็คือการใช้ข้อมูลเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญในการตัดสินใจทุกขั้นตอนครับ เพื่อเพิ่มความแม่นยำและประสิทธิภาพสูงสุด ลดการมโน ซึ่งข้อมูลตัวเลขเนี่ยจะทำให้เราเห็น what และค่อยลงลึกไปหา why เพื่อให้เราออกแบบได้เป็น how ครับ หรือแผนการได้อย่างมั่นใจต่อไปครับ และรวมถึงในการพัฒนาอะไรใหม่ๆเนี่ยไม่ว่าจะ innovation หรือการปรับปรุงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตัวของ Sabina เองครับ จะมีการใช้หลักการ Design Thinking ครับในการริเริ่มการพัฒนาครับ ซึ่งหลักการ Design Thinking เนี่ยหรือว่าแนวคิดเชิงออกแบบเนี่ยครับจะเอามาใช้กับทุกๆกระบวนการเลย เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานอย่างรวดเร็วแล้วก็สร้างสรรค์ด้วยครับ เพราะว่าหลักการ Design Thinking เองนะครับจะช่วยเราเนี่ยครับในการสร้างไอเดียที่สร้างสรรค์ขึ้นมา โดยมีพื้นฐานจากตัวของข้อมูลหรือ Insight จริงๆครับ เราจะไม่ปิดกั้นหรือว่าตีกรอบไอเดียใดๆ เราจะไปลอง test ทุกๆไอเดียที่คิดว่าน่าสนใจและเป็นไปได้ครับ มันเลยทำให้ไอเดียที่ Sabina เนี่ยได้ทำมีความสร้างสรรค์มากกว่าครับ ซึ่ง Design Thinking เองเนี่ยก็มาประสานกับวัฒนธรรมองค์กรแบบ พาร์ท ได้ครับ ก็คือ พี เอ อาร์ ที หรือการคิดบวกรับผิดชอบเคารพกัน แล้วก็ทำงานเป็นทีมได้อย่างลงตัวเลยครับ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจากการลุย แล้วก็การสร้างสรรค์นวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้นะครับ ได้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งเกินคาดครับ ตัวเลขนะครับสามารถพูดแทนความสำเร็จได้เลย ในปี สองห้าหกหก Sabina เนี่ยได้สร้างสถิติใหม่ ด้วยการมีรายได้รวมถึง สามพันสี่ร้อย กว่าล้านครับ และกำไรสุทธิอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสองจุดห้า ล้านบาทครับ เมื่อเทียบสมัยก่อนที่เป็น โอ อี เอ็ม เนี่ยเขาเนี่ยทำกำไรได้เพียงแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และเป็น สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่อยู่ภายใต้กรอบและก็เงื่อนไขของการรับจ้างเท่านั้นครับ แต่ตอนนี้ เขาสามารถสร้างรายได้ได้ขนาดนี้ ขณะที่เป็นแบรนด์ตัวเองแล้วครับ แล้วก็มีการครองตลาดในปัจจุบันครับ ผู้นำตลาดชุดชั้นในแบบดันทรงสำหรับสาวหน้าอกเล็กยกให้กับ Sabina ไปเลย เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งทั้งบน Lazada และก็ Shopee ในหมวดแฟชั่นของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยครับ รวมถึงมีนวัตกรรมโดดเด่น แล้วก็รางวัลการันตีอีกมากมายครับ เมื่อสำเร็จเนี่ยเขาก็สามารถส่งต่อให้ผู้อื่นได้มากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่า Sabina เองเนี่ยก็มีโครงการที่ช่วยเหลือสังคม อย่างเช่นโครงการ New Life Bra Cycle ครับ ก็คือนำชั้นในเก่าเนี่ยไปแลกเปลี่ยนเป็นพลังงานสะอาด หรือเย็บเต้าเติมใจทำเต้านมเทียมมอบให้ผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนะครับ หรือว่า Simulator Pad แผ่นฟองน้ำตรวจเต้านมที่ได้รับรางวัลระดับนานาชาติเลยครับ และเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของ Sabina ครับ ที่สามารถมอบความสุขให้กับทั้งธุรกิจ ให้กับทั้งคนทำงาน แล้วก็สังคมไปในทางเดียวกันครับ บทเรียนสำคัญครับที่พวกเราเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้เลย คือข้อแรกครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้จาก Sabina คือเขากล้าเล่นในกฎของตัวเองครับ Sabina เนี่ยเปลี่ยนจาก OEM มาเป็นแบรนด์ตั้งแต่ปี สี่สิบเก้า ใช่ไหมครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีใครคิดจะทำเลย คนที่มองเห็นอนาคตและกล้าตัดสินใจปรับกลยุทธ์ก่อนที่จะสายเกินเนี่ย ถ้าไม่เปลี่ยนคุณเองก็จะถูกเปลี่ยน เนี่ยครับคือหัวใจของการอยู่รอดในทุกยุคเลยครับ ซึ่ง Sabina ทำให้เราเห็นเป็นตัวอย่างแล้วครับ อย่างที่สองครับ เทคโนโลยีเนี่ยคือเครื่องมือเปลี่ยนเกมเลยครับ การนำเทคโนโลยีมาใช้ในทุกๆมิติ ตั้งแต่การผลิต การจัดสต็อก การตลาด จนไปถึงการขายครับ ช่วยเพิ่มกำไรและก็ขีดความสามารถในการแข่งขันให้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับ และที่สำคัญต้องเห็นว่าอะไรเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่ต้องจัดการ เงื่อนไขอะไรบ้างที่ทำให้เราเนี่ยต้องลงทุนพัฒนาระบบของตัวเองด้วยครับ อย่างที่สามครับ อย่าคิดแทนลูกค้า ใช้ข้อมูลเข้าใจเขาให้ลึกแทนครับ การใช้ Big Data หรือบางทีเนี่ยอาจจะไม่ต้อง Big ก็ได้ แต่ว่าเริ่มเอาข้อมูลนะครับมาวิเคราะห์เชิงลึกเพื่อทำความเข้าใจพฤติกรรมของลูกค้า และวางแผนธุรกิจครับ ช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสในการขายครับ Data มันไม่ได้ใช้แค่ในเรื่องของ Marketing เท่านั้นนะครับ แต่ยังใช้ตั้งแต่การออกแบบ การผลิต การสร้าง product ใหม่ๆ เรื่องของสต็อก รวมไปถึงเรื่องต่างๆเนี่ยอย่างครอบคลุมเลยครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ ต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยหลักคิดที่ชัดเจนครับ การพัฒนาไม่หยุดหรือไม่หยุดพัฒนาปรับปรุงกระบวนการต่างๆอย่างต่อเนื่องครับ เพราะว่าโลกและผู้บริโภคเนี่ยก็ไม่เคยหยุดเหมือนกัน เขาเปลี่ยนแปลงตลอด ที่สำคัญคือมีแนวคิดที่เป็นหลักยึดที่ทำให้คนในองค์กรเนี่ยคิดบวก แล้วก็สู้ไม่ถอยในทุกวิกฤตครับ และเนี่ยครับก็คือ สี่ ข้อคิดที่เราสามารถเอาไปปรับใช้กับธุรกิจตัวเองได้นะครับ เรื่องราวของ Sabina พิสูจน์ให้เห็นว่าเมื่อวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนบาบรรจบกับการใช้เทคโนโลยีอย่างชาญฉลาดครับ จะสามารถเปลี่ยนธุรกิจจากผู้ตามให้กลายเป็นผู้นำตลาดได้ครับ คำถามสำคัญก็คือว่าธุรกิจของคุณพร้อมจะปรับตัวและใช้เทคโนโลยีเพื่อเปลี่ยนแปลงแล้วหรือยังครับ ผมใหญ่ชนาลาจาก Project One ขอบคุณครับ